อ่า สวัสดีครับพบกับ Mister My yesterday คราวนี้ part สามแล้วครับ มาเล่นการเดินตายกันนะครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้นี่ เริ่มเริ่มถ่ายตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องขอเวลาเสกของนิดหนึ่ง ครับ เดี๋ยว ต้องเสกก่อน
เจอว่าแมทมันบั๊กนะครับ
มา
ผมเป็นตากล้องนะครับ วันนี้สลับกันนิดหน่อย
อ่า
มันมีปัญหาเล็กน้อย
ตั้งตั้งดีๆหน่อย อ่า ตากล้อง อันนี้มือใหม่อาอาจจะได้ภาพไม่ชัด พยายามอย่าให้กล้องตกนะ ให้ให้มองกล้องไว้ไม่ให้มองจอ อ่า ข้างหลังไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ครับ ไม่สามารถตรัสรู้ได้ครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกคุณแล้วทำไมมันเล่นยากอย่างนี้
เพราะแม่งบั๊กแบบมันบั๊กผมบอกแล้ว
มา สู้กัน ถ้าใส่อย่าให้กล้องตกนะอย่าให้กล้องตก ตอนนี้หัวโอ้โห อย่าให้กล้องตก เนี่ยตายตาย ทำไมตีไม่ได้เลยอ่ะ
ตายแล้วแหละมันบั๊กไงบอกแล้ว
อ๋อ
ไปเลยเอาอาหารก่อนอาหารอาหารเสกอาหารเลย
เห็นไหม
เสกอาหารก่อน
อ่ะ
ตะคนเล่นเสกอาหารหน่อย
บอกแล้วไงมืออย่าสั่นอย่าสั่น
ไม่เสกอาหารเลยเหรอกล้องครับ
ต้องเสกอาหารด้วยเหรอ
ก็แง่สิไม่ไม่อยากอดตายไง
มา เอาเอาอะไรดี
เสกได้คุกกี้ก็พอครับสิบอัน
ไอ้มันอะไรขนมปังดีกว่าชอบขนมปังคุกกี้มันไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
อร่อยครับแต่ว่ามันกินให้เลือดน้อยกดปุ่มชิปสิครับ
นิ่งๆครับจอนิ่งๆ เอาจอให้นิ่งๆอ่ะมา
ไปต่อเลยครับ
ไม่รู้ดาบเพชรจะพังหรือเปล่านะเดี๋ยว
ไม่พังหรอกครับอย่างนี้ยากที่จะพัง
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ห่วงกล้องแล้วนะลงมาเลย ปังโอ้ ทำไมมันมีเขียวๆเต็มเลย อี เอ็กซ์ พี เต็มจอเลยมันให้มาแค่หนึ่ง เป็นอะไรที่โอ้โห แม่อยู่ในน้ำมี enchant ไฟใช่ไหมมี enchant น้ำปะแบบขาดอากาศหายใจตายมีปะ
ไม่มีครับ
<laughs> ทำไมมาครับทำไมคุณทำกับผมอย่างนี้ มีมา
ซอมบี้เอ พี ซี ครับซอมบี้ เอ พี ซี
อ่า
ข้างหน้าเราคือซอมบี้ เอ พี ซี ครับ
อยากอยากเจอ apartment table จังเลยเอ้ยไม่ใช่ enchantment table อยากอยากเจอมากเลยเนี่ย
เจอแล้วทำอะไรได้ครับเลเวลคุณไม่ถึงแปด
โอ้ยปั๊มเลเวลเลยสูตรสูตรเออลืมไปใช้สูตรไม่ได้โอ้
คุณก็ใช้ command block สิครับ ก็ไม่ยอมใช้ command ก่อน generate world ครับแต่กล้องเขาขอบอกคำนี้กันเพราะว่าคนเล่นมันไม่ยอม command
ไอ้กล้องตกกล้องตกห่วงกล้องสิเฮ้ย กล้องตกคุณต้องห่วงกล้องไม่ใช่ห่วงกล้องสำคัญกว่าชีวิตอย่าอย่าอย่าให้ตกอย่าให้ตก
กล้องยังไม่ตกครับแต่กล้องยังมือดีอยู่
แน่ใจนะว่าดีมันมาเรื่อยๆเลยซอมบี้
มีแต่อาเบะไม่มีซอมบี้สักตัว
เพราะมันตุ๋ยเราใช่ไหม
ใช่
ทำไมมันเหลือแต่หัว
ช่างมันครับเราก็จิ้มมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายไง
มันใส่ดาบเกาะเหล็กด้วยนี่บอสหรือเปล่ามันเอาของกูมา มันเอาของกูมา
เอา กูขึ้นมา
เอ้ย ไอ้มันจมมันจมน้ำมันจมน้ำมันหายใจในน้ำได้เปล่าเฮ้ยกล้องตกกล้องตก
เดี๋ยวมันก็ตายไงมันก็จมน้ำตาย
ห่วง นี่เป็นไงเก่ง อี เอ็กซ์ พี ได้ตั้งสามสี่ห้า เออมันมาข้างๆนี่เอ้า อ๋อรู้แล้วตัวเกาะเหล็กอยู่ข้างหลังนี่เองโอ้นึกว่าตายเดี๋ยว ยาก
เอ้ยอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ จนได้
นั่น นั่นนั่นเฮ้ยกล้องตกกล้องตกบอกให้บอกให้ดูภาพในกล้องไงเฮ้ยนั่นก็ขึ้นเลยอย่าประชด
อ่ะ
ดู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 คุณทำทำไมถึงทำอย่างนี้
อย่าท
ตอนนี้วิ่งนะครับถ้ารอบนี้แพ้นะครับแบตกล้องก็คงจะหมดแล้วล่ะ อืม
ำทำไมถึงทำกับฉันได
แล้วก็ด่า
้
กล้องตกเอาเอาซูมซูมหน่อยเออ
ส่งไงวะ
ก็เลื่อนเข้าไปใกล้ๆสิครับ เออ แต่ถ้าใกล้เกินไปก็ไม่ดีนะ มา ข้างในเกาะทองครับมันดีกว่าเกาะเหล็กหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ดีครับขอห่วยห่วยนะไม่เอาหรอก
ก็โทษทีครับนี่นี้มือใหม่นะครับ มือใหม่เดี๋ยวถ้า
มือใหม่หัดขับขับไม่แรงครับแต่อยากขับแรง
ขับขี่หรือขับถ่าย <laughs> สิ่งที่อยากรู้ว่าในตอนนี้
ขับขี่ ขับขี่
ขับขี่หรือขับถ่าย
ขับขี่ไม่ขับขี่
อันนี้ตากล้องก็ถือกล้องถ่ายอยู่ส่วนผมก็ไม่มีไม้ขี่อ่ะ
ขับขี่ฉับพลันตีล่ะไม่รู้
เดี๋ยวเสกหมามาด้วยได้ไหมเนี่ยจะให้กระดูกมันเนี่ยมีกระดูกเยอะมากเจ็ดอัน
แล้วดูไม่ขับบอลมิวก็เอามาปลูกต้นไม้ดีกว่าสวยกว่าเยอะ
เหรอ ระวังไว้เหอะด่าหมาไม่สวยเดี๋ยวมันกระโดดกัดอ่ะกล้องตกกล้องตกผมเตือนคุณแล้วว่าอย่าให้กล้องมันตก อ้าวชิปแล้วครับตอนนี้ค่าความหิวไม่เต็ม เอช พี ไม่เพิ่ม
มันก็เดินไปสิอ่ะตากล้อง
โอ้ยกำลังหาทางหนีอยู่ครับ
ตากล้องก็เดินดิตากล้อง
โอเคหนีได้แล้วแม่
เฮ้ย
รู้สึกเหมือนมันจะชอบประตูจังเลยนะเนี่ยมี ที เอ็น ที มาธนูปัก ที เอ็น ที ติดติด ยกกล้องหน่อยยกกล้องหน่อย คุณมีธนูปักที่ แม่มันไม่หันมาสงสัยมันจะสนใจโอ้โหเยอะแยะเลย <sighs> เหนื่อยใจมาก ทั้งเกาะทองสองตัว
กอทอไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะเราใช้ดาบประกายเพชร ผมใช้ดาบหินฟันพวกนี้ได้อะผมเคย เล่นเซิร์ฟเอาไม่คนนี้
แต่มันมีกี่ตัวคุณนับหรือยัง
มากกว่าหนึ่งตัวครับ
นับได้แค่นี้อ่ะเนี่ย เฮ้ย นี่นับได้แค่นี้อ่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องตกตกไปครึ่งจอแล้วน่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยตากล้องมือใหม่ เนี่ยถ่ายงานแรกใช่ไหมเนี่ย
โอ้เริ่มสิบ เริ่มสิบแล้ว
ไอ้ประตูมันจะพัง
เฮ้ย
เอ้า
ไม่พังหรอก
เฮ้ยมันดันเข้าไปในห้อง
เข้าไปบังเกอร์จนได้ครับเป็นไงอ่ะ
อืมประตูรู้สึกมันมันจะ เอ้ามันดันเปิดค้างไว้อ๋อซอมบี้เหยียบไว้ ไม่ประตูคุณปิดดิเฮ้ย ทำไมแป้นเหยียบมันเป็นเสียมันเป็นอะไรเป็นเสีย
ไม่ได้เสีย แต่ว่ามันมีคนมาเหยียบอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อย่าให้มันเหยียบดิก็พังมันทิ้งไปดิ ปิดดิ รู้แล้วสาเหตุเอาของออกไป กินข้าวก่อนกินข้าว
มันก็ยังไม่ได้อะ
ปิดไปเลยปิดประตูไปเลยอย่าให้มันเปิด
ทำไม โอเคปิดละ
เอาละที่เหลือก็เคลียร์กับมันเลย
เป็นอะไรที่เล่นยากมากอาร์ตดูดูในจอนะดูในจอ อ่า ตอนนี้เรื่องชื่อผมไม่สนละ เออโดนตุ๋ยผมโดนตุ๋ยผมจะตายแล้วอ่ะ มันเจอ
หนีดีกว่า
เป็นดันเจี้ยนอะไรที่ยากมากครับอันนี้ขนาดเอ้ยอาร์ต
พอละแหกกฎว่าเวลาเกรียนโหมดกันละ
ไม่ หมด เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรดีเย้ยากอ๋อปลอดภัยเอ้ย
เกรียนโหมด
โอ้ ไม่ห่วงกล้องเลยอ่ะ โอ้ห่วงกล้องบ้างดิเฮ้ย มาตอนนี้ผม นะเล่นแบบ guideline ล้วนๆนะครับจะไม่ใช้จะไม่จะไม่เปิดโหมดซอมบี้แล้ว peaceful เลย
ก็กินอาหารให้มันอิ่มหน่อยดิ
โอเค
ให้ตัวอ้วนเลยกินได้อ้วนเลย
ห่วงกล้องไงครับห่วงกล้องถือสองมือดิเฮ้ย
แล้วมันก็ล็อกมือไว้ได้เนี่ย คนเล่นก็ล็อกมือตากล้องให้หน่อยดิ
อ่ะมา
งาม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 เดี๋ยวผมเล่นต่อละ
มาไม่มีซอมบี้แล้ว เล่นเล่นมาเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนตากล้องเล่นครับคนเล่นก็เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ได้ไง
มาถ้าเป็นในในกรงนะครับซอมบี้ในเรื่องเนี่ย มัน ในกรงนี่เป็นด็อกเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ด็อกเตอร์อาเบะ
ที่ที่มันเป็นคนสร้างซอมบี้ขึ้นมาส่วนตรงนี้เนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเบสกับ สละลาวาสลามสลามหรือเปล่าใช่เรียกสลามใช่ป่ะ
สเมกะคิว
เออ นั่นแหละ
แล้วต้องฆ่ามันไหมเนี่ยไอ้ ไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย
ช่างมันเถอะ อืม
ใช่ว่ะ แล้วก็ไปเถอะเนาะ
อืม ปกติตรงนี้จะเป็นสลามนะครับแต่ว่าผมเล่นเพจฟูมันเลยไม่มีแล้วก็ขอเตือนด้วยนะครับว่ามันมีเบสด้วย เพราะว่าพวกดินเน เนเธอร์หรือว่าลาวาพวกเนี้ยพวกมาจากนรกมันเยอะรวมถึงซอมบี้หมูซอมบี้หมาด้วย
ไม่มีซอมบี้หมูครับมีแต่ซอมบี้แกะ
เออนั่นแหละโอ้ ไม่ต้องปิดประตูก็ได้ไม่มีตัวอะไรมา
อยากปิดจะผิดไหม
ผิด
โหกล้าพูดเยอะหรอ
อ่ะลาวามาแล้ว ลาวา adventure มาแล้ว
โอ้ยแค่นี้ใครๆก็ผ่านได้
เดี๋ยวผ่านไปเร็วๆแล้วกันแบตจะหมด
ไม่สน
ไม่ใช่แบตกล้องนะแบตคอม
หา หมดได้ไงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่แบตคอมโอ้แบตกล้องเนี่ยแหละ ไม่ใช่แบตคอมเว้ย ตอนนี้สมอง error แล้ว
ผมกดปุ่ม shift แต่ไม่หายอยู่ครับ
เนี่ยไม่ใช่โยนดาบเพชรลงในลาวาเหมือนวันก่อนล่ะ
<laughs> งั้นผมงั้นผมถือกระดูกครับมาโยนแน่ครับ
อ๋อโอเคระวังอะระวัง
ตามแต่ถ้าไม่มีซอมบี้หมูอาเบะอยู่ก็ไม่เป็นไร
ไม่มีแน่นอนนี่เพชรฟูโอ้
แหวก ไม่กลัว
ขนาดหลบแล้วนะเนี่ยยังโดนลาวาถ้าโดนซอมบี้หมูตุ๋ยเข้าลาวานี่จะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดการสิ้นชีพอย่างถาวรครับ
แล้วมันจะเป็นแบบตอนเล่นออนไลน์หรือเปล่าที่มีคนอื่นโด้ของไปเนี่ย ที่ตอนที่เราทำดาบตกแล้วมันโด้ไปเลย
ใครวะ
<laughs> เอาเถอะตอนก็ตอนนั้นคนเล่นไม่อยู่นี่นะ
เฮ้ย นี่มัน
เย็ด มีทั้งอะ
แท่นปรุงยานี่
มีทั้ง apartment table มีทั้งอะไรเยอะแยะโอ้ของเยอะแยะเลย
มีเค้กครับ เค้กวางไว้บนพื้น
มาแล้วก็ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับ part สามนี้ก็
โอ้ มียาอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ อ่าที่ติดตามดูนะพวกที่ไม่ดูช่างมัน